เพิ่นยามมองครับ ฝนฝนตกมาแล้วทางนั้นเนาะ ฝนเพิ่นยามมอง ได้แล้วหลายตัวแล้ว ปลาน้ำแดงปลาน้ำแดง ถือเป็นถือกว่าสัพพันบา ปลาน้ำแดงปลาน้ำแดง ลูกแม่โขงบุงค้า ลุ่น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  อ่าเดี๋ยวตัวขาวๆถูกแล้วครับถูกแล้ว อืมโอ้ถืออยู่ปลาถืออยู่ ถือครับถือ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  อ่าเพิ่นหาปลาน้ำโขงครับ ทางนี้ฝนตกครับนะ ฝนตกมาแล้วครับอย่างแรงเลย ท้องฟ้าปากกระดิ่ง อ่าครับ ปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย
ฝนตกว่าอาบน้ำแล้วรถเคย
มองเล็กๆครับถูกปลาอยู่
มันก็บ่ไหวแล้วมันไปหากินใกล้บ้านไม่เฒ่ามันละบ่หมานบ่
อ่ะ หล่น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 ครับ
ได้เทื่อเดียวมันก็หาใส่ฟังมัน บ่ค้านครัวหวะ
น้อยมันกลัวยากเลย
หาตัวยังไงมันคั่วง่ายสิ อ่าถูกครับนั่นนะนี่ดัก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 
ป้องมองก่อน
อืม
อ่าปลาถูกอยู่ครับปลาถูกอยู่ครับปลาริมโขงครับกำลังขึ้น
มองกินทั้งมองโอ้ทั้งหุ่นก็ได้หลายได้เป็นมองห่างๆ
ดูบรรยากาศนะครับ โอ้
ปลาใหญ่โอ้
น้ำกำลังขึ้นครับ
กับปลาฟ้า
ปลาน้ำแดง
ปลาฟ้าก็ได้สองตัวแล้ว มองมองกี่ลูก ใส่ไว้อย่างเดียว
เอาไว้
เออ รุ่นรุ่นแบบบ่ให้บักแอดไปใส่น้ำบุญแล้ว ใส่ไว้ใส่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย แต่ว่ากะเพราเรียบมันของราคาปุ๊บ งงที่เขาจะเรียนเขาอีตูเป็นอะไรตัว
ครับถูกอยู่ถูกอยู่
บริการ
ได้ได้ได้ครับได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ลงไป
มันน่ากินมันก็